ค่ะมื้อนี้ยายหนิงพาพี่พาน้องมาแกงเห็ด ใส่น้ำยานางใส่บักเอือจ้ะอันนี้ เห็ดเฟียง เห็ดหูหนูนะคะแล้วก็บักแข้ง แล้วก็ใส่ผักสะแงะเด้อจ้ะ ใส่แบบนี้แล้วอันนี้ก็ไว้ถ้าใส่ตบท้าย ลืมทงพี่น้องเอ้ย ข้าวเบื่อจ้ะ เดี๋ยวรอเดือดก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งต่อจ้ะ อ่ะพี่น้องคะ เดือดบึบบึบ มีอันรสดีมีเกลือจักหน้อยแล้วเด้อ ยายเหนียงสิบ่ทันได้ใส่ปลาร้าหลาย เพราะว่าสีเมืองมันกะนัวแล้วนะ เนี่ยค่ะ กินพาดก็ได้ <laughs> เราไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ เพราะว่า ความหวานของน้ำยานางเห็ดต่างๆพี่น้องค่ะ บักอือนะคะ อันนี้ก็สิใส่ลูกโดด แล้วก็ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวบานอยู่เต็มทงพี่น้องค่ะ รออีกจักแป๊บจ้ะเดี๋ยวสิขั้นตอนสุดท้ายเขาก็สิใส่ผักสะแงะนะคะ นี่พี่น้องค่ะสุดท้ายท้ายสุด เป็นตาแซ่บบอชิมอีกรอบเด้อจ้ะ โอ้ยแซ่บนัว อันนี้ผักสะแงะเด้อจ้ะ หน้านี่ เริ่มลายแล้ว แตะลงไปจ้ะ แกง เห็ดฟักทอง น้ำยานางผักสะแงะนะคะนี่พี่น้อง เรียบร้อยค่ะพี่น้องคะเรียบร้อยเรียบร้อยไปกินข้าวค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเอ๋ยมาจ้า แกงเห็ด ใส่น้ำยานางแล้วก็มีบักอึ ดอกกระเจียว ใส่ สารพัด <laughs> เออ สารพัดนึกที่ นึกได้แล้วก็มี อืม บอกมันกินน้ำเนาะ
อืม
ลวก กินกับป่นกบเนาะ กระเจียวอ่ะ อืมเจียวไม่หนึ่งเนาะ ไม่พอเข้ามา ทำพี่ อืม พระเจ้าสินเหมือนเดิมพี่น้องค่ะ
ว่าสิพากันไปเล่นทะเลได้กินข้าวแล้ว สิไปเอาบัวฮ้อนคักเปิดแอร์นอนในห้องนี่ละ
<laughs>
ก็แขนเสียใส่คนได้ฮ้อนนะ หรือก็บ่พันแขนคือของ
ข้าวกับฮ้อน มีแต่แนวร้อนๆเฮ็ดแล้วแล้วก็มากินพี่น้องเอ้ย มาค่ะ
พุ่นน่ะ
อืม
ก็แขนเสียพร้อมเด้
คือบูดอะ
ธรรมดา บูแล้วเนาะ พุ่นเลยอะ
ฟักทองอะไรมันมัน มันจริงๆ
ฮ้อน
ก็แขนเจียเราคือรอรอรอจ้ะ
เออธรรมดาเด้เนาะ
รอไปเมื่อจ้ะ
ปานลูกแพรพุ่นแหล้ว
<laughs> รอไปเมื่อ ลูกโดดเห็ดหูหนู เมื่อทำให้สาวไม่ได้ มันมื่นโอ้ยเนาะ ซ่อนก็มีได้เยอะยังมันห่อน
เอา
กินข้าวยังไงกินทั้งปาก บางอย่างมันก็บ่เข้าปากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
ฮะ
ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อย่างยัน ย่างแหน
จ้ะ
จำ
เอ้ยสั่นจ้ะ
<laughs> โอ้ยเนาะ มันก็บ่แม่น ผู้ดีเนาะ
จำ เตะจังซี้
อืม
อ้อยจ้ะ
อืม
เอา
นี่
ข้างไก่มันคือไม่อยู่มา เออ
<laughs> ขอโทษ <laughs> ลูกโดดลูกโดด
มันจะเช้าแบบว่าคือบ่หิวข้าวอะ
อืม
ผู้เที่ยกินสิบเอ็ดโมงพู้นน่ะ
กระมวงนั่นน่ะ
โอ้ยสิสองโมงหนึ่ง
แม่นบ่ อ้าว
อ๋อเขาจั่งบ่หิวข้าววะ
มันจะเศร้าตึง
ผู้เที่ยข้าวเช้าสิบเอ็ดโมงเนาะ กินแซ่บ มันได้สองโมงหนึ่ง
อืม สดไข่หัน สดเล่นๆไปก่อน เดี๋ยวค่อยกิน อืมยำบัวเข้าไปพี่จริง ลงเจ็บปากนั่นเนาะ มันแสบน้ำมันผักขะแยง
อืม
อืม คิดฮอดบ้าน ปู่กับย่า เอาเจือนมาปล่อยติวัน
เนี่ย
อืม อยู่อั่นก่อเฟียง
เอาเสื้อยังมาปล่อย เสื้อโควิดนะ
เชื่อบ่ <laughs> ยอดเห็ดฟาง เก็บได้เศร้าละสองคู่พี่น้อง บ่น้อยจังซี่เนาะ อืม ลุยคนเดียว เหียอะไร สดๆลงพี่น้องเออ ห่อนอย่างห่อนแต่เศร้าจ้ะ ตากผ้ากับข้าวเดียวแห้ง เห็ดหูหนู เห็ดฟางน้ำยานาง เกลือพวง ใส่ผักสะแงะ แล้วก็จะมีดอกกระเจียวด้วยพี่น้อง หลายปวด สามสี่ล้าน สี่ดอกห้าดอกสิบบาท ยายหนิงเอายี่สิบบาท อืม <coughs> อืม ขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะ กินไปสมัครสแมงไป บังเอิญในเฮ็ดหวานคือสิแซ่บแท้ อืม อืม มัน ข้างยาน้ำเดือด ใส่ก่อนหมูเด้อ สุกยาก น้ำยานางใส่ มืออื่นแล้วเนาะ สุกแล้วก็ใส่เห็ดใส่เครื่องพี่น้องจ้า เกือบร้อนคล้าย อืมไม่แต่ซ้ำเนี่ย ล้างดีๆลวกกินกับป่นกบ เข้ากันครับ อืม แซ่บนัวพี่น้องเลย กินบ่เป็นแต่แซ่บก็แซ่บคือเก่า อืม ไผบ่มักเห็ดหูหนูก็เอาเห็ดอื่นเด้อ ยำใจข้าวปุ้นทั้งจับ ลวกทีเดียว ว่าตัวละบ่เดาง่ายตอน ปิดของเขากันเยอะจ้ะ พี่กับลูกพี่เพิ่น ขอบคุณทุกกำลังใจ สุหมองสุบอล พี่น้องค่ะ เบิ่งกันไป ติชมกันไป <laughs> อืม ยำปุ๊ดปุ๊ด นี่พี่เจ้า ดังไฟเนาะบ้านเขา ไม่เสียบ หอมกระเทียมพริก เสียบดาก เห็ดเข้าไป อำลำ อืม อืม แซ่บตลอด ข้าวติ๊บบักไงพี่น้องเอ้ยบ่เบิดหรอก ไปกินข้าวรุ่น ขอบคุณ กำลังใจ สุหมองสุบอนพี่น้องค่ะ ทุกๆพื้นที่เพิ่นติดตามรับชมอยู่ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ารักพี่ละน้องนะคะพอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ